แอบแรงนั้นนะ
จะเอา feel ซะหน่อย ไม่เอาอ่ะ
ไปแอบแรงนั้นนะ
<laughs> แบบว่าหมูแวดออกมาอย่างเงี้ย
ดู Netflix เยอะ
ใช่ <laughs> แล้วเราก็ไม่ให้คนเข้ามาจ้างทำเน็ตฟง
นั่ง
Netflix เลยเลยไง
เอาสปอนเซอร์กันดีกว่าตอนเนี้ย
อืม ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
อืมยังเลยยังเงียบๆอยู่นะตอนนี้ก็มาพักผ่อนตากอากาศนั่งชิวๆกินแคบหมูน้ำพริกหนุ่ม
อยู่เชียงใหม่ไง
คลองด่าน
<laughs> อีกแล้ว
หน่อยเดียว
แต่ไม่อ้วนเนาะ ไม่น่าอ้วนครับเพราะแคบหมูไร้มันนะ
ฮะ ดูสิ <laughs> ไม่อ้วน
เฮ้ย แคบหมูไร้มันอ้วนปะวะ
เหลือขี้ไอ้เหี้ยแม่งอ้วนหมดแหละคุณกินอะไรในประเทศแล้ว
แต่มันไม่มีน้ำตาลนะ มันจะอ้วนไหม
นอกจากแดกน้ำเปล่าน้ำเปล่าบริสุทธิ์สดแต่ว่าก็บวมน้ำอยู่ดีก็อย่ามากไปน้อยไปอ่ะ
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า
น้อยไปเป็นโรค มากไปก็เป็นโรค
ใช่ครับเดินทางสายกลางครับผมปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผมใส่บาตรตรงไหนครับ
โอ้ทั้งท่องทั้งแปลแล้วแม่งไม่เข้ากันเรื่องเมื่อกี้เลย <laughs> วันนี้ครับผมคือที่พี่ถามว่าแคบหมูเนี่ยมันอ้วนไหมผมอยากจะบอกว่าจริงๆทุกสิ่งอย่างที่เรากินไปเนี่ยมันมีสารหรือว่าส่วนผสมของการทำให้อ้วนทั้งหมด
อ่า ทั้งหมดเลยฮะ
อย่างที่ผมบอกอะข้าวเปล่าก็อ้วนกินเยอะไปปลาเขาบอกว่าไม่อ้วนแต่ถ้าคุณกินไปเนี่ยปลามันก็มีไขมันของมันนะมันก็ยังอ้วนอยู่ถ้ากินเยอะไปอะไรเงี้ยน้ำก็อย่างที่เราบอกบวมน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากินแบบว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเนี่ยตายนะ
อ้วนเหมือนเดิม อืม อืม
ถ้ามันไม่พอดีอ่ะกับการที่เราจะรับได้เช่นแบบว่าเรากินได้ สองพัน แคลอรี่ต่อหนึ่งวันผู้ชายนะถ้าผู้หญิง
แคลอรี่ อืม
หนึ่งพันสองร้อย ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย
อ๋อ ราคาดีนะ
แคลอรี่
<laughs> นั่นเนี่ย
ไอเทนมึงรู้เปล่าว่าวันหนึ่งอ่ะต่อวันมึงกินอะไรไปบ้างไม่รู้แต่รู้ว่ากินเยอะใช่ไหมเอางี้เดี๋ยววันนี้อ่ะมึงนั่งข้างพี่เลยแล้วเดี๋ยวดูว่าถ้าแบบว่าวันหนึ่งเนี่ยการที่มึงกินมั่วๆเนี่ยมันส่งผลเสียต่อมึงขนาดไหนกูบอกเลยว่าไม่ธรรมดาตอนนี้อายุเท่าไหร่
สิบห้าครับ
สิบห้าเนี่ยมันยังไม่อ้วน
รับสปอนเซอร์ได้ยังสิบห้า
อยู่ที่ว่าเขาอยากจะรับหรือเปล่าเพราะผมไม่บังคับ
อ๋อ
ถ้าเขารับมาพี่ก็ได้เต็มๆน้องไม่ได้อะไรหรอก
<laughs> เจริญดี
รับรีวิวอาหาร
ครับ รับอยู่ตอนนี้
เพราะว่าเขากินแล้วสามารถบ่งบอกรสชาติได้ชัดเจน
เพราะคนเชื่ออยู่แล้ว
อย่างเช่นถ้ากินสเต็กก็บอกเหนียว
จบเลย
นุ่มหอมพริกไทยเยอะผมชอบพริกไทยน้อยเขาต้องการแค่นี้เลยนะครับ <laughs> วันนี้คืออย่างที่เราเคยเกริ่นไว้ว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราลองเข้าเซเว่นไหมเราก็ซื้อเขาเรียกว่าซื้อทุกอย่างตามสันดานอะที่เราแบบว่าอยากกินอะปกติหลังๆอะสมมติว่าถ้าเรารู้สึกอ้วนหน่อยเราจะเฮ้ยเฮียแม่งอ้วนไปหน่อยว่ะโหแคลแม่งห้าร้อยแคลโหน้ำตาลยี่สิบสอง
อืม ไม่เอาเว้ย ไม่เอาเว้ย
ไม่เอาเว้ยให้เบรกไว้ก่อนเว้ยแต่ถ้าเราลองคิดว่านั่งรถหรือเช้าเนี่ยเราแดกเฮียอะไรไปบ้างเราไม่วัดแคลนะพี่
อืม อ่า วัดที่
อ่ะสมมุติว่าวันนี้เราอาจจะไม่วัดแคลเราลองตวงน้ำตาลไหมเพราะว่าผมว่ากินน้ำตาลเนี่ยเราแค่วัดจากที่เราชงหรือว่าปรุงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมว่าไม่ได้เยอะขนาดที่เรากินอะ
อ่า เดี๋ยวต้องลองวัดดู
ลองไหม
ถ้าเป็นปริมาณ
เดี๋ยวเราลองดูเดินเข้าไปวัดเลยอ่ะไม่มีพูดอะไรเลยแบบเฮ้ยพี่วัดไหนวะอะไรเงี้ยเออเออใกล้ๆก็เป็นวัดนี่นะหลวงพ่อปานอะไรเงี้ยเอางี้วันนี้คุณนั่งเนี่ยเป็นตัวแทนพี่อ้นเพราะว่าพี่อ้นเขาได้สิ่งสถิตอยู่ในรูปแล้วเป็นหลวงพ่อไปแล้วเพราะว่าถ้าเขามานั่งช่วงนี้มันสีหน้าแบบตามันไม่ชัดไง
อาจจะล็อกแรกล็อกแรก
ใช่ลอกแรกแล้วก็ต้องนั่งตาแข็งๆหน่อย ไม่กระพริบเลย <laughs> ถ้ากระพริบมากูก็วิ่งอ่ะ ถ้ากระพริบมา
อย่าว่าแต่มึงเลยกูยังวิ่งเลย
ถ้ากระพริบมากูไม่ปกติอ่ะตัวเนี้ยเอาลองดูเพื่อนๆที่ดูอยู่ถ้าดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะลองพิเคราะห์ไปดูว่าเรากินหนึ่งวันเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
เพราะว่าผมว่าสำคัญเอาที่ผมก่อนนะ
อันนี้ของคุณก่อน
ผมว่าตื่นเช้ามาเนี่ย
ทุกคนต้องมีแล้วขนมปัง
โดน โดนแน่นอนแล้วก็พาย
อ่าใช่เพราะกูไปบ้านมึงทุกเช้ามีหมด
ถ้าเอาแบบว่าจิตใต้สำนึกโดยสันดานเลยนะ
อืม
ผมสามารถกินหมดได้เลยสองอันนี้ใน
ก็คือเปิด YouTube ไปด้วยจบเลย
เปิด YouTube นั่งจิบกาแฟแล้วกินสองอันเนี้ยหมดไปได้เลยตอนเช้าตอนช่วงประมาณสักสิบโมงเก้าโมงครึ่งเนี่ย
จบ อืม
มาดูพลังงานของมันฮะห้าร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่นะครับไอ้อย่างอื่นเราไม่ลงลึกเพราะเราไม่รู้
อืม
เราอยากรู้แค่น้ำตาลเฉยๆแล้วกันเนาะพวกโซดงโซเดียมก็เยอะอยู
อ่า อ๋อ่เยอะเหมือนกัน
หกร้อยสามสิบคนตายเพราะโซเดียมเยอะนะครับผมบอกก่อน
แล้วทำไมวะ
ผมจำรายละเอียดไม่ได้แต่ว่าในปีปีหนึ่งมีคนตายเพราะโซเดียมเยอะมากแล้วไม่ได้ตายเพราะว่าแดกเค็มเยอะนะกินกับข้าวปกติได้แหละ
อ่า เหรอ
ใช่น้ำตาลสามสิบกรัมเทนตักน้ำตาลให้พี่หน่อยสามสิบกรัมแล้วลองชั่งดู
เดี๋ยวคุณลองหยิบมาได้ว่าวันนี้คิดว่าเวลาเข้าเซเว่นแล้วหนึ่งวันเนี่ยคุณจะซื้ออะไรบ้าง
ถ้าแบบว่าไม่คิดมากเลยนะตามสันดานเลยก็อันนี้อาจจะไม่มีอะไรมากครับอันนี้เป็นตัวแทนกาแฟของผม
อืม
เป็นตัวแทนโกโก้ตัวแทนกาแฟอะไรเงี้ยครับอ่าช็อกโกแลต โตโร่อ่าอันนี้คาบี้เจ้าสัวนะครับผมก็เพื่อไม่ให้สปอนเซอร์เข้านะครับเราก็ ปิด
ปิดไว้
ปิดตัวไก่ไว้นะครับผมก็จะได้ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรใช่ป่ะล่ะ
ครับให้เห็นตัว เป็นยี่ห้ออะไร
อันนี้นะสามสิบกรัมนะ
สามสิบกรัมอันนี้คือทั้งหมดที่คุณซื้อมาแล้วนะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วเดี๋ยวเรานับอะน้ำตาลเต็มๆนี่ไปเลยไหม
ใช่ไง
อ่า
ก็เดี๋ยวเราเพิ่มไปเลยเพราะว่าจริงๆอันนี้มันเพิ่มจากละสิบกรัมละอันนี้นะแค่อย่างแรกนะกูกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอันนี้คือพอแล้วนะ
ได้
โอ้ยยังไม่พออีกเหรอ
อีกยาวเลยพี่
เฮีย
กินก๋วยเตี๋ยวครึ่งช้อนนี่ก็พอแล้วนะ
แปดสิบน่าน่าจะประมาณ
นี่แหละไอเนี่ยไอขีดยาวเนี่ย
อ่าไอ้ขีดยาวเกือบเกือบถึงนั่นน่ะโอ้โห
เฮียยังไม่ถึงอีกสัตว์
ไอ้เหี้ยซื้อแก้วเล็กไปวะ
<laughs> อ่าอันนี้พอดี
อันนี้เพียงแค่ถุงแรกเท่านั้น
นี่ฮะอันนี้แค่สลัดหมูหยองนะครับเราไม่นับอย่างอื่นนะ
ไม่นับ
อันนี้ห้าร้อยน้ำตาลสามสิบเฮียนี่กูกินน้ำตาลเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
อันเดียวเนี่ยนะ
อันเดียวพี่สามสิบกรัมและหน่วยบริโภคคือหนึ่งด้วยไม่ใช่สองนะครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งครับบอกเลยไม่มีลุม
<laughs>
<laughs> ไม่อยากชั่งต่อแล้วอะ <laughs> รู้ชะตากรรมเลยอะ
มีหน้าทำไมมันไม่ลงนะน้ำหนักนะเวลาเราเราลดข้าวก็แล้วอะไรก็แล้วใช่ไหม
ใช่ ก็ใช่ดิอ่ามาอันสองเลยครับสมมุติว่าถ้าขนมปังนี่หมดใช่ป่ะ
กินคู่กัน
ผมก็ต้องแบบว่าเฮ้ยทิ้งไว้สักสิบนาที
อืม
แล้วพอปากว่างๆก็แดกไอ้ที่นี่ต่อ
ต่อ
นะครับผมพายข้าวโพดน้ำตาลสิบกรัม
อ่า
นั่นเท่ากับว่าจะไปอีกขีดนึง
อืม
เป็นเก้าสิบนะไปอีกขีดนึงนะอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาให้ชัวร์
ก็เป็นเก้าสิบอีกหน่อยหย่อนหย่อนหย่อน
อ่าอันเนี้ยเป๊ะละโอเค โห
โหนี่ยังไม่ครบเลยจะเต็มแก้วแล้ว
ชาวรักสุขภาพ <laughs> อะไรครับเนี่ย
มีหน้ามิตรผลเขาอยู่ได้นะ
โอ้โหเป็นพิษต่อร่างกาย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วสิ่งที่กินควบคู่กันไปสมมุติว่าตอนเช้าเนี่ยอันนี้ยังไม่นับข้าวเลยนะ
แค่สองอันเองนะ เออ ยังยัง
โอ้โห
อันนี้ตัดข้าวออกไปก่อนดีกว่า
อันนี้ อันนี้เราตัดข้าวออกไปนะสมมุติถ้าเราแดกไอ้เหี้ยนี่ไปอะแล้วถ้าเราลดขนมหมดทั้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราลดน้ำตาลไปเท่าไหร่
อ่า
เออเพราะว่าข้าวเราต้องกินอยู่แล้วไงอ่ะผมให้ไอ้นี่เป็นตัวแทนของ
เพราะมันไปคู่กับขนมปังอยู่แล้วเช้าเช้า
ใช่มันคู่กับขนมปังอยู่แล้วนะครับเออน้ำตาลสิบเก้ากรัม อ่า
ตีกลมๆมายี่สิบไหม
ยี่สิบครับยี่สิบกรัม
เพราะว่ามันจะได้ไม่งง
เราต้องไปถึงไหนเนี่ย
ถ้ายี่สิบก็ร้อยสิบเอ๊ะเลือกช้อนใหญ่สุดเลยมันจะได้เร็วๆหน่อยวะ
เนี่ยใหญ่สุดแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยหย่อนหย่อนไปห้าขีดนั่นแหละไปอีกไปอีกตอนนี้ก็เพิ่งร้อยห้าน่าพอดีละร้อยสิบ
สามอย่าง <laughs> ดูสามอย่างที่เรากินน้ำตาลเข้าไปดิบ้าไปแล้วโหถ้าอาจารย์หนูต้องบอกฮานากา <laughs> นี่ผมกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วมื้อเช้านี่เต็มแล้วแล้วพอทานข้าวเสร็จใช่ไหมก็โอ้ยเบื่อว่ะไอ้เหี้ยรักช็อกโกแลตล้างปากหน่อยโอ้โหเป็นไงสิบเอ็ดกรัมต่อหนึ่งแท่ง
อันเนี้ย ขนมหน่อยดีวะ อ่าพอดีพอดีละร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
พอดีนะ โอ้โหจานเหมือนมันหย่อนไปอีกนิดนึงด้วยอ่ะคิดดูดิ
เอาเป็นว่าคร่าวๆดีกว่าคร่าวๆเพราะผมไม่อยากรู้ความจริงอะไรแล้ว
แค่ <laughs> นี่นะครับยังไม่หมดวันนะอันนี้ไม่มีน้ำตาลใช่ไหม
ไม่มีน้ำตาล
โอเคไม่นับแต่ผมว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจจะมี
โตโร่ต้องมี
อาจจะมีโตโร่เพราะว่าถ้าในจิตใต้สำนึกเนี่ยผมบอกโตโร่มาแน่นอนไม่มีพลาดผมบอกเลยควรแบ่งกินสามครั้ง
มีไหมล่ะใครแบ่งกินสามครั้ง
ไม่น่ามี
เอาอย่างนี้ควรแบ่งกินสามครั้งคุณว่ามันเหลือถึงสามครั้งเหรอไม่มีทางไอ้เหี้ยสิบหกครับก็เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งหน่วยแต่ว่าด้วยความที่เรากินทีเดียวเรากินหมดอยู่แล้วไงเราก็นับรวมจ่าหน้าซองไปเลย
อืม ว่า
สี่สิบแปดกรัม
น้ำตาลน่ะนะ
ครับ <laughs> ผมขอนับไปห้าสิบเลยได้ไหม
อ่าห้าสิบตอนนี้มันร้อยยี่ห้าสิบก็เป็นร้อยเจ็ดสิบไอ้เชี่ยอันนี้คือแบบว่าบริโภคธรรมดาธรรมดาต่อวันนะ
โอเค บน อันนี้ธรรมดาเลยนะโดยจิตใต้สำนึกแบบไม่เวอร์ไม่อะไรเลยนะถ้าหยิบเวอร์เราจะหยิบเยอะกว่านี้แต่ว่าเราคิดว่าในหนึ่งวันเรากินอะไรนอกเหนือจากข้าวนะ
อืม ขาดเยอะเลยคือตักไปหลายๆที่เลยเนี่ย
ขาดเยอะเลยนี่นา
เฮ้ยพอดีแล้วพอดีแล้วเกินเกินตักออกนิดนึงตักออกนิดนึง
โอ้ยไม่เกินเลย
เอาพอดีอ่ะ <laughs> พอพออันนี้พอดี
โอ้ยังไม่หมดวันเลย
กินกาแฟโบราณไม่ใส่น้ำตาลเท่านี้นะโอเลี้ยงอ่ะ
ใช่พี่
ส่วนมากก็ครึ่งหนึ่งอ่ะโอเลี้ยงอ่ะ
ก็ครึ่งนึงอ่ะ <laughs> ก็ถ้ามีโอเลี้ยงก็เติมอีกครึ่งแก้วอ่ะอะไรครับเนี่ย
อ่า เอาวัวเอาบีทาเก้นก่อนแล้วกัน
อ่ะผมขอบีทาเก้นก่อนบีทาเก้นเท่าไหร่พี่
สวยๆไขมันอิ่มตัวน้ำตาลสิบสอง
<laughs> มาอีกสิบสองอ่ะผมให้สิบก็ได้
สิบพอสิบพอ
อ่ะเป็น
ร้อยแปดสิบ
อีกหน่อยอ่ะ
อีกหน่อยไปอีกหน่อย
อีกนิดนึงอ่ะ พอดี
อ่า
อันนี้เป็นของบีทาเก้นนะเดี๋ยวผมปาด
ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์
ผมปาดหน้าเค้กกัน <laughs> เจ้าสัวนะครับผม
น้ำตาลเจ็ด
อ๋อง่ายๆนี่เจ็ดนิดหน่อย
สบาย
เหลือไอติมอีก
อย่าพูดเซ <laughs> ประมาณนี้เจ็ดกรัมประมาณนี้พี่ขออย่างสุดท้ายพี่หน่อยเดนนี่ของผมนะคุณ
หัวแรกของกูอ่ะแม่งหยิบตามนิสัยนะเมื่อกี้ที่เราตั้งโจทย์ไว้
ใช่พี่คือเราหยิบตามนิสัยเลยเอาที่แค่นับได้นะเพราะว่าอย่างข้าวอย่างอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้ตวงเลยนะอย่าลืมนะแกะให้พี่หน่อยแกะให้พี่หน่อย
อืม แกะดูเฉยๆนะไม่ได้แกะกินนะ
เออไม่ต้องแกะกินนะกี่กรัมวะเทน สิบเอ็ด มาอีกสิบเอ็ด
เพราะว่าน้ำตาลสิบเอ็ดแต่มันมีพวกกะทินมอะไรอีก
ใช่ไขมันอิ่มตัวโซเดียมเลยมันอีกบานเลยคุณ
ไขมันอิ่มตัวกินไปอิ่มจัง
ใช่ <laughs> เลือดบอกอิ่มแล้ว
<laughs> ก็พอดีสองร้อย
สองร้อยพอดีครับ
พอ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 อันนี้ของคุณสองร้อย
หมดวันแล้วฮะยังไม่รวมข้าวนะอันนี้เอาที่เรากินเจปาถะยังไม่รวมกาแฟที่เรากินปั่นไปอีก
ขนมเดียว ใช่
สมมุติถ้าชาวชานมไข่มุก brown sugar เติมไปอีกนะผมว่าเติมไปอีกสามสิบ
ถ้า
brown sugar อย่างต่ำแน่นอนมีสามสิบอันนี้ของผมนะครับผมน้ำตาลที่เรากินในหนึ่งวันนะครับสองร้อยยังไม่ใช่หนึ่งวันแบบ
มีอย่างต่ำ
final ด้วยนะต้องบอกก่อนนะอันนี้ในหนึ่งวันที่ขนมที่เราไปซื้อมา
สองร้อยกรัมเลยเหรอ
สองร้อยกรัมครับ
<laughs>
<laughs> ผมบอกเลยว่าชีวิตชิบหายแน่นอน <laughs> อันนี้คุณมีแบบว่ากินก่อนกินหลังไหมหรือว่าเหมือนกัน
กินได้ทั้งวันเอออะไรก็ได้แล้วแต่หยิบส่วนมากจะหนักไปทางช็อกโกแลตขนมอ่ะ
อะไรก็ได้ ถ้างั้นผมขออันแรกที่เป็นอมตะเลยกันโคลอน
ครับ
<laughs> เฮ้ยของผมยังไม่หมดอันนี้
เท่าไหร่
สามกรัมไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไร
เล็กๆถือว่าไม่ไม่บวกลบแล้วประมาณนี้แหละสองร้อย
โคลอนครับผมเปิดสวยๆนะครับที่สิบเจ็ดกรัมนะของพี่อ้นนะ
สวยๆเนาะ อ๋อไม่ใส่แก้วด้วย
ไม่ต้องไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวเททิ้งเลยเอาไม่รู้
<laughs> โอเคน่าจะประมาณนี้แหละ
เริ่มต้นที่โคลอน <laughs> โคลอนมาแล้วหนึ่งแล้วคุณชอบปาร์ตี้นี่สายปาร์ตี้ก็ต้องเอาอันนี้ไปเลยโอ้โหยี่สิบสี่กรัมแบ่งกินสามครั้งคุณว่าคุณเคยแบ่งเหรอแบ่งสามครั้งไม่แต่ไม่เคยแบ่งใครด้วย <laughs> กดไปยี่สิบสี่ก็เกือบห้าสิบอะ
ใช่ น้ำตาลยี่สิบสี่ อ่าเกือบห้าสิบละ ยังขาดเยอะเลย
<laughs> โอ้โหขาดเยอะเลยเหี้ย
กูว่าตรงนั้นกองเป็นลงสีเลยแหละ
<laughs>
โอเคประมาณนี้แหละประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
เบียดเบียดห้าสิบประมาณนี้
ประมาณนี้
อ๋อนี่ของโปรดอีกสูตรพิเศษ
ไปอีกยี่สิบกรัม
<laughs> โอ้บานเลยนี่บานเลยนี่โอเคพอดี
ผมจะบอกให้ว่าที่น่ากลัวกว่าในแก้วคือน้ำตาลเกือบครึ่งถุงแล้วนะ
เหรอ
อืม
โห
เบาหวานมันหลอกกันไม่ได้
<laughs>
<laughs> เบาหวานเป็นกรรมพันธุ์ของจริง <laughs> เอออันนี้คุณชอบกินอันนี้
ใช่
น้ำตาลสามอ่ะผม
เล็กๆโรยนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
โรยให้หน่อยนึงประมาณนี้ ประมาณนี้สามกรัม
เท่ากับปรุงก๋วยเตี๋ยวแหละ
อ่าบ่มปรุงก๋วยเตี๋ยวอุ้ย
<laughs> คนละมาร์ค
น่ารักน่าชังแต่เบาหวานน่ากุ้มใจ
สิบสี
<laughs> สิบสี
่ อาตีไปสิบห้าตอนนี้ตอนนี้มันเจ็ดสิบ
่ สิบห้า คุณบอกแล้วกันว่าโอเคยัง
ไปอีกไปอีกโอเคโอเคโอเคประมาณนี้ประมาณนี้
โอเคนะ โอ้โหเขาสามมุก <laughs>
เฮ้ย
โอ้โห พี่ทองการ์เด้นน้ำตาลหนึ่งอันนี้ไม่ต้อง
น้ำตาลน้ำตาลน้อยน้ำตาลนิดเดียว
อุ้ย
ของตก
เอ
มันก็เห็นกูชอบกินใช่ไหมแบงแบง
แบมแบม <laughs> ดาราเกาหลี
ก็เซเว่นก็เซเว่นเท่าไหร่ไม่ดูเลยอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งขีดครับเก้ากรัม
อ๋อเก้ากรัมหนึ่งขีดก็ตีไปสักเก้าสิบห้า
ได้ไหมฮะ
ไปอีกไปอีกไปอีกอ่าโอเค
โอเค อะไรครับโอ้โห คุณสายโบราณนี่แยมโลใบเตย สอง
สิบสองจริงเหรอวะมันหวานเจี๊ยบเลยนะ
สิบสองจริงครับแต่ว่าอันนี้เราคิดแค่เปลือกๆนะ
อ่าเพราะว่ามันจะไปผสมแบบใบเตยอะไรที่มันปรุงมาอีก
ยัง ใช่แล้วมันมีทั้งเปอร์เซ็นต์ของไขมันอะไรอีกนะ
อืม
คุณอย่าลืมข้อนี้นะแต่ว่าอันนี้เรานับน้ำตาลแบบ
เล่นๆไปอีกยังร้อยสิบขออีกหน่อยขออีกหน่อยไปอีกไปอีก
เล่นๆเลยนะ โอ้โหไปเหรอ
เออหย่อนอยู่อ่าประมาณนี้พอดี
ไปแล้ว
<laughs> ปาปริกา
เฮ้ยปาปริก้าน้ำตาลหนึ่งจริงเหรอแต่โซเดียมน่าจะโซเดียมเยอะนะผมว่า
โซเดียมสี่ร้อยมั้ง
อ๋อร้อยเจ็ดสิบแหละเหมือนแบบไขมันแฟตมันเก้าสิบอ่ะ โอ้ยสัตว์อ้าวถ้าถือว่าปาปริก้าไม่มีน้ำตาลก็ไม่เป็นไร
พี่เบียร์บอกอาหารยอดคุณ
<laughs>
<laughs> ทุกคนก็ชอบชอบอาหารยอดคุณ
เออไข่นี่มัน
ไข่ไม่ไม่ค่อยมีอะไร
ไม่อาจจะไม่มีน้ำตาลไม่เป็นไรอ่ะเซี่ยงไฮ้คุณเอากี่อัน
อ่าแล้ว อันเดียวพอเพราะกินวันละอันสองอันอ่ะกินสองอันไม่เกินนี้
อ่าประมาณนี้ใช่ไหมอันละห้าสองอันก็เป็นสิบโอ้ยขนาดอันเท่านี้นะเนี่ย
ก็เป็นสิบ ร้อยยี่ มาพอดีละ
โอเคครับ
ยูโรคัสตาร์ดเนี่ยผมต้องมีถึงสามอัน
ยูโรสามครับอันละกี่แคลฮะเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่นะครับแล้วก็น้ำตาลนี่ห้า
สามอันก็สิบห้า
อ้าวก็นับกันอยู่แล้ว ห้าสามสิบห้า อีกหน่อยเหรอ
อีกเยอะเลย พอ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 ดีพอดี
ประมาณนี้ฮะเฮ้ยของคุณหมดแล้วนี่มีอีกป่ะ
อ่า ใช่เพราะว่าบางทีผมจะหยิบไอติมบ้างเอ้ยโอ้โห เฟอร์เรโล
คุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งแพ็คแพ็คเนี้ยน้ำตาลสิบห้าถ้าเขาเขียนอย่างนี้นะบวกไปอีกสิบห้า
ไปอีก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  ไปอีก
น่ากลัวยิบหาย
ไปอีก พอดีอ๋อกูรู้แล้วกูขาดอะไรผมต้องตบโค้ก
โอ้โห
โค้กเท่าไหร่เทนวิ่งไปดูไว้ในตู้เย็นอ่ะ
เฮียโค้กแม่งสามสิบแน่เลยว่ะ
อ๋อเออโค้กโค้กมันประมาณสามสิบหรือว่าสไปซ์ก็ได้ที่กูชอบกินอ่ะ
ผมจำได้
สามสิบสามหรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
ไอ้เหี้ยอนาคตคือต้องตัดขาเท่านั้นเลยนะอะไรครับเนี่ยสไปซ์เหรอ
เบาๆสไปซ์สิบห้า
แต่ผมจำได้ว่าโค้กประมาณยี่สิบสี่สามสิบอะ
โค้กอะสาม ยี่สิบสี่หรือสามสามประมาณนั้น
ฮะเอาสามสิบนะ
สามสิบอ่ะมึงจะให้เท่ามึงให้ได้เลย
เพราะยังไงโค้ก
เฮ้ยถ้ากินโค้กไปขวดแล้วเท่ากันเลยสองร้อย
ไปอีกเนาะ
ไปอีกเยอะขาดเยอะ
คิดดูดิเอาดิ
ไข่อีกหน่อย
เอ้ยไอ้เหี้ยสงสารขาตัวเองอะพอผมไม่ตักแล้ว อาเทนพี่ฝากหน่อยเฮีย
วันนี้กูไม่ได้หยิบไอ้นี่ไงไอติมแม่งก็เลยดูน้อย
ใช่
ปกติเราแมกนัมคนละแท่งเวลาอยู่รถ
อ่ะแมกนัมต้องมีหรือว่าหางเสือ หางเสือ
<laughs>
โอ้ยอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือสองคนนะที่กินต่อวันน่ะ
คนละสองร้อยกรัมเนี่ยผมนั่งกินอะไรเล่นๆคิดดูดิอันนี้น้ำตาลปกติใช่ป่ะน้ำตาลอย่างเดียวนะอย่าลืมว่ามีทั้งพลังงานไขมันกิโลแคลอรี่โซเดียมเฮียอะไรอีกบาร์เลยนะมึง
อืม โหยังไงก็เละ
ยังไงก็เละ
มีหน้ากูอยู่โรงพยาบาลน้ำหนักไม่ถึงลงเว้ยเพราะแม่งกินข้าวแค่สามมื้อไง
ใช่เพราะ พอข้าวกับข้าวแล้วพอเลยแล้วไม่กินขนมแต่พอเราออกมาทำคลิปอะเดี๋ยวกาแฟเดี๋ยวขนม
กาแฟวันสองสามแก้วถ้าเข้าสตาร์บัคก็หนักหน่อยเพราะมี
อ่า
พายด้วย
พายเสร็จปุ๊บน้ำปั่น
อ่า
น้ำปั่นก็น้ำเชื่อมอยู่แล้วน้ำเชื่อมทำมาจากอะไรอ้าวนักเรียนตอบสิน้ำตาลส้ม
<laughs>
<laughs> เนี่ยครับเพื่อนๆด้วยความปรารถนาดีเลยฮะ
ครับ
จาก Bangkokciaga ครับ
ช่างให้ดูเฉยไม่มีอะไร
อันนี้ชั่งเล่นๆนะครับยังไม่ลงลึกถึงส่วนต่างๆของส่วนผสมนะรวมข้าวที่กลั่นจากแป้งมาเป็นน้ำตาลอีกนะ
อืม เละไหมฮะ
ผลไม้ที่บีบน้ำบีบกากแล้วชั่งมาเป็นน้ำตาลอีก
ผลไม้ก็มีน้ำตาลนะ
โอ้โหมึงเอ้ย
ชีวิตผมกินอะไรได้มั้งเนี่ย
น้ำตาลหมดเลยเขาถึงบอกว่าปลอดภัยสุดที่สุดแล้วเลยนะคือน้ำเปล่าปลอดภัยที่สุดแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคลีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเราโอเคอะน้ำเปล่าคือโอเคสุดเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วลองเอาไปชั่งใจดูว่าไอ้ที่เรากินเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องคำนวณกันหน่อยละ
อืม อืม
อาจจะไม่ต้องคำนวณละเอียดแต่ว่าอาจจะต้องคิดหน่อยว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะกินอะไรเท่าไหนเหลือแค่ไหนพอไอติมเนี่ยเจ็ดวันแบ่งกินกี่วันที่ไม่ใช่แบบว่าเล่นแม่งทุกวันเลยเนี่ยถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยพวกเราไม่รู้เลยนะ
ใช่เพราะบางทีเห็นสามเอ้ยน้ำตาลน้อยไว้สามสาม
เอ้ยน้ำตาลแม่งสามเฮ้ยน้ำตาลแม่งสิบเองเว้ยเฮ้ยน้ำตาลสิบห้าเว้ยแต่ลืมไปว่าโอ้โหกินไปสี่ห้าอย่างเองน้ำตาลท่วมเลยเอาเอาคลิปนี้ครับผมว่ามันเป็นวิธีการทดลองง่ายๆบ้านๆสั้น
เต็ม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  สั้นๆง่ายๆได้ใจความ
มันได้ใจความไปเยอะเลยแหละ
หลักฐานมัดตัว
ตื่นเช้ามากูแดกแต่กาแฟดำอยู่ไอ้เหี้ย
แล้วก็ดูซื้อมาสิเต็มไปหมด
แต่มันเป็นกรรมพันธุ์
<laughs> ป่ะป่ะ
<laughs> ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยน้องๆนะครับที่กินขนมเยอะฝากด้วยนี่แหละครับน้ำตาลนี่นับแค่น้ำตาลนะแล้วเดี๋ยวถ้าเรานึกอะไรที่มันน่าจะดึง
อืม
หรือว่าเตะสติพวกเรา
ดึงเกมดึงเกม
เออหรือว่าเฮ้ยทำแล้วเราคิดได้ว่าเออเราควรลดอะไรไม่ควรลดอะไรดีวะ
อ่า เตือนกูปะเนี่ย
ทุกตัว <laughs> ที่นั่งกันอยู่นี้ทุกตัว
<laughs> มันสายขนมอยู่แล้วคนกินขนม
ขายขนมครับอ้าวอ้าวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม